เปิดเวทีแห่งความซื่อสัตย์ส่งต่อพลังทางดนตรีเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชน คนไทย ไม่ยอม ไม่ทนต่อการทุจริต มูลนิธิต่อต้านการทุจริต กระทรวงวัฒนธรรม เครือเจริญโภคภัณฑ์ และทรูปลูกปัญญา ด้วยการสนับสนุนของบริษัทปตทจำกัดมหาชน ชวนเยาวชนไทย ระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา ประกวดวงดนตรีต่อต้านการทุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ส่งคลิปเข้าประกวดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร่วมสร้างสรรค์การต่อต้านทุจริต และปลูกฝังความดีทำในสิ่งที่ถูกต้อง